สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการทำไส้เทียนแบบง่ายๆสไตล์แฮนด์คราฟต์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะมีเตา เราจะใช้เตาไฟฟ้านะคะ วันนี้เราจะใช้เตาไฟฟ้า แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเตาไฟฟ้าสามารถใช้เตาแก๊สได้นะคะ 2 เชือกที่ทำไส้เทียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชือกฝ้าย 100% นะคะสำหรับทำไส้เทียน 3 ซอยแว็กนะคะ ตัวนี้จะทำมาจาก ถั่วเหลืองนะคะ 4 อันนี้จะเป็นฐานรองไส้เทียนนะคะ 5 จะเป็นภาชนะที่สำหรับ ละลายเทียนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยที่มีหูนะคะ 6 ครีมนะคะ 7 ที่คีบนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเอาซอยแว็กมาตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟที่ต่ำสุดนะคะ ให้เขาค่อยๆละลาย ที่เราใช้ไฟต่ำเพราะว่า คุณสมบัติของซอยแว็กนะคะ ถ้าเกิดเขาโดนละลายหลอมละลายด้วยความร้อนสูง จะทำให้คุณสมบัติเขาด้อยลงไปนะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางๆ เราไม่ควรที่จะให้เด็กทำโดยที่ไม่มีผู้ปกครองดูแลนะคะ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายค่ะ ตัวนี้เราทำน้อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทดลองให้ดูเฉยๆ อุปกรณ์ทั้งหมดติดต่อได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ เข้าใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ ตอนนี้ซอยแว็กเราละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เชือกที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไป แช่สักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เพราะว่าให้เชือกเขาดูด เทียนเยอะที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะเอาไปตากที่เราตากผ้านะคะ ตอนนี้เราจะแช่ไว้สักครู่นะคะ แล้วเราจะเอาเขาไปตากไว้ให้แห้งนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตากให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ จนเขาแห้ง เราเอามาตากกับที่หนีบผ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ รอจนกว่าเขาจะแห้ง พอแห้งแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเอากรรไกรมาตัด ขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราต้องการประมาณไหนนะคะ ตอนนี้เราจะเอามาทำเป็นแก้วเป๊กนะคะ เราก็จะให้สูงกว่าแก้วเป๊กนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะเอา ที่รองฐานรองไส้เทียนนะคะมา เราจะสอดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วใช้คีมหนีบข้างบนนะคะ หนีบไม่ต้องแรงนะคะ ถ้าหนีบแรงเขาจะงอนะคะ ทำแค่นี้เองเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ไส้เทียนแล้วนะคะ ซอยแว็กที่เราทำนั้นน่ะ เราก็จะเอาไปทำงานต่อได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วง่ายๆ สไตล์แฮนด์คราฟท์ เราไม่ต้องไปซื้อเขาอันหนึ่งหลายๆบาท อันนี้เวลาเราทำเราก็จะ ทำเองได้เลยค่ะ ก็ซื้อไส้เทียนมาแล้วเรามาทำแบบนี้ได้เลย ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถูกใจฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ